สวัสดีทุกๆคนจ้า สวัสดียามเช้าของ เกาหลีเบจ้า วันนี้ก็ จะเดินทางกลับแล้วจ้าก็มีปัญหานิดนึง หลานทำกระเป๋าเงินหายจ้ะบัตรประชาชนก็หาย ก็จะไปดูว่าจะทำยังไงที่จะให้ ได้ขึ้นเครื่องกลับบ้านจ้ะ มาดูว่าออจะแก้ปัญหากันยังไง เตรียมตัวขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน โอ้ย ยังจะมากินนะที่ ตอนนี้ก็ พนักงานก็ลำเลียงกระเป๋า ขึ้นเรือหางยาวจ้ะ เรือสปีดโบ๊ทเข้าท่าไม่ได้จ้ะ เมื่อกี้ก็ได้ถาม ตำรวจในก้อเนาะ เรื่องบัตรประชาชนหายของหลานจ้ะ แกบอกว่าให้ไปแจ้งความ เวลากระชั้นชิดแจ้งไม่ได้แล้วจ้ะ ก็เลยว่าจะไปแจ้งกะ บนฝั่งจ้ะ
ไม่ใช่บัสสีขาวอ่ะ
บอก อาการเป็นไงบ้างคะ ตอนนี้เมาเรือแล้วค่ะ ไปจะไปไหน
ไม่เห็นสีเขียวไหม ไหนอะ เนี่ยไหน
เอียงอันนี้ก็ ไม่ใช่อันเนี้ยที่เป็นออกมาแล้วออกมาแล้ว
มีหมายเลข booking ไหมคะ
Ticket เหรอครับ Ticket number ใช่ไหม
เช็คอินยังไม่เช็คนานใช่ไหม เอาเขาให้สแกนอันเนี้ยตอนเช็คอินเอา
Sorry, we cannot reprint เอาใหม่
จริงๆเลย เอาเดี๋ยวดูก่อน
อันนี้คือใบแจ้งความค่ะ ถ้าเราไม่มีบัตรประชาชนทำหายนะคะ เราไปแจ้งความแล้วก็สามารถขึ้นเครื่องได้จ้ะ เป็นไงบ้างในขึ้นเครื่องกลับบ้านเรา ดีใจไหม เงินหาย บัตรก็หาย
หายทุกอย่าง
หายทุกอย่างเลย มาใต้ครั้งแรกก็หายทุกอย่างเลย
ตรงไหนอ่ะ ตรงไหน
อ๋อนั่นแหละตรงกลาง
เอาแบบขยันหิน ขยันหินน่ะ นู่นน่ะใครอยู่ หน้าอยู่ไหน
เออมันช่วยนะว่านี่คือแล้ว
ไอ้อง
ใหญ่ไหมโอ๊ค สงขลาเมืองใหญ่มาก ตอนนี้พวกเราก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วจ้ะ บัตรหาย แจ้งความได้จ้ะ ไม่ต้องกังวลเนาะ เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยจ้ะคิดหลายกลัวหลานขึ้นเครื่องไม่ได้ เราก็ต้องมีทางแก้ไขจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยนะจ้ะ บ๊ายบายทุกคนจ้าบ๊ายบาย